หวัดดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ห่างหายไปโดนนะจ้ะพี่น้อง ไอ้มื้อนี้นะจ้ะเนาะก็สิมาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะอัปเดตไอ้อาการ หลังฉีดวัคซีนมาเนาะจ้ะเนาะน้องท่านก็ฉีดได้ประมาณผ่านมา4มื้อแล้วจ้ะตอนแรกก็ว่าสิอัปเดตเป็น มื้อเป็นมื้อไปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้องท่านฉีดเข็มแรกของซีโนแวคเนาะจ้ะเนาะก็สิมาเว้าเพื่อเป็นแนวทางของคนที่อยากสิไปฉีดเนาะจ้ะคนที่ไอ้ว่าแบบ อยากรู้แนวทางก่อนอยาก แบบว่าแบบสิได้ตัดสินใจถูกเนาะจ้ะเนาะเป็นแนวทางการตัดสินใจ การน้องท่านก็ไปฉีดวันที่13จ้ะพี่น้องไปฉีดวันที่13แบบ walk in เนาะจ้ะเนาะ แบบย่างเข้าไปแล้วฉีดเลยจ้ะบ่ต้องผ่านการจองหรือว่าลงทะเบียนอิหยังเนาะเพราะว่ามันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของไอ้ร.9เนาะจ้ะ บัดทีนี้พอไปฉีดมาแล้วจ้ะพี่น้อง เขาก็สิให้เรานั่งพักเนาะ30นาทีแต่ว่าช่วงนั้นหิวน้ำแรงแรงจ้ะพี่น้องจ๋าแบบ ที่นั่งอยู่ นั่งท่าเบิ่งอาการนะจ๊ะเขาก็สิมีพยาบาลคอยอยู่ใกล้ๆเราเนาะ หิวน้ำแรงจ้ะพี่น้องกินน้ำเบิด2ขวดบักใหญ่ <laughs> แบบว่า เขาก็สิมีน้ำมีหยังเตรียมให้เราเนี่ยจ้ะพี่น้องแล้วแต่บางพื้นที่เนาะบางพื้นที่ก็บ่มี เราก็กินกินกินแล้วก็ท่าเบิ่งอาการตอนแรกก็บ่เป็นหยังเดะจ้ะก็ปกติเนาะ พอยามมื้อคืนมาบัดนี้จ้ะพี่น้องพอยามมื้อคืนมาของคืนแรกเนาะ คืนแรกมานี่ก็ เริ่มแบบปวดแขนนิดๆพอตกดึกมาจ้ะ ปวดแขนปวดโตบัดนี้จ้ะพี่น้องจ้ะง่วงไวจ้ะพี่น้อง ง่วงตั้งแต่2ถึง3ทุ่ม บัดทีนี้ ก็คอแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะคอแห้งคอแห้งแบบง่วงแรง พอบัดทีนี้ปวดหัวบัดนี้จ้ะดึกมา ดึกมาแล้วก็แบบ ปวดหัวแล้วก็แบบไอ้ ไข้อะจ้ะพี่น้องไข้อ่อนๆ ส่วนมากเนาะถ้าสิเป็นเฉพาะยามมื้อคืนเด้อจ้ะแบบไข้ยามมื้อคืนแล้วก็ปวดหัว จนแบบต้องกินยาลัดเนาะจ้ะเนาะขนาดกินยาลัดแล้ว กินยาแก้ปวดลัดไป2เม็ด บัดทีนี้ก็นอนไปพอตื่นยามมื้อเช้าก็สิปวดเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะปวดนำตนนำโตแต่ว่าหมู่ของน้องทันน่ะบ่เป็นหยัง คนที่เขาไปฉีดมาก่อนเนาะจ้ะเนาะเขาบอกว่า บ่เป็นหยังเดะว่าซั้นซื่อๆอยู่ปวดแต่แขนนิดๆว่าซั้น บัดทีนี้เราก็ คือว่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้องร่างกายของคนเรามันบ่คือกันความแข็งแรงแล้วก็ภูมิต้านทานของร่างกายแต่ละคนมันบ่คือกัน บัดทีนี้เราไปฉีดเราก็ว่าโอ๊ยเป็นหยังเราคือเป็นจั่งซี้หั้นนะจ้ะพี่น้อง เราก็แบบก็อยู่ไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะก็ให้หมู่มาดูแล อยู่กับหมู่บัดทีนี้ พอผ่านคืนแรกไปแหละ คืนที่สองก็เป็นคือเก่า แต่เป็นแต่ยามมื้อแลง น้องทันก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังคือเป็นแต่ช่วงดึกๆ ช่วงยามค่ำที่นอนจั่งซี้จ้ะ มันสิมักไข้ เพราะมันเป็น ที่ว่าจั่งใดนะ น้องทันเป็นมาแต่น้อยเนาะจ้ะเนาะ อันที่ว่าแบบไข้ยามคืนจั่งซี้ บัดทีนี้กินยาไปก็ไคแหน่ลงไป อาการแบบนี้น้องทันเป็นอยู่ประมาณ3มื้อจ้ะพี่น้อง จนฮอดวันที่16 วันที่16ก็เริ่มไคแหน่จักหน่อย แล้วบัดทีนี้วันที่17มาก็ไปเข้าค่ายลูกเสือจ้ะบัดนี้พี่น้องจ๋า ไปเข้าไปฝึกกิจกรรม ไปเฮ็ดอิหยังต่างๆ เฮาก็ไปอยู่ตั้งมื้อหนึ่ง ไปตั้งแต่ตี 5กว่าๆเนาะจ้ะเนาะ ตี 5กว่าๆลุกขึ้นมาอาบน้ำแล้วก็ไป ไปแล้วกลับมาก็ดึกเด้อจ้ะ มาฮอดห้องเกือบ5ทุ่มอะ แบบว่าแบบเฮาก็เฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็แวะกินข้าวเลยนะ กลับมาห้องให้เฮาได้อาบน้ำนอนน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ บัดทีนี้กลับมาแล้วก็มานอนพัก กินยาแล้วก็นอนพักอีก เพราะว่ามันเมื่อยแรงจ้ะพี่น้อง มันปวดแขนปวดขาแบบลุกบ่ขึ้นบัดเนี้ย มันก็เลยยานวดยาเย็นน่ะใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง เอายาใส่ลงไป ก็ไข้ขึ้นมาแหน่จักหน่อย เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เทิงช่วงที่แบบระหว่างที่ไปฉีดวัคซีนมาแบบเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอจ้ะพี่น้องจ้ะ แบบเฮาต้องนั่งเฮ็ดงาน ยามมื้อคืนนี่คือเฮาต้องนั่งเฮ็ดงานถึงประมาณตี 2ตี 3เกือบทุกมื้อเด้อจ้ะที่น้องทันเฮ็ดอยู่ตอนนี้ เพราะว่า deadline งานมันจากวันที่14เนี่ยจนฮอดวันที่28ที่น้องทันต้องส่งงานมื้อเว้นมื้อมื้อเว้นมื้ออะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เนี่ย เฮาก็บ่ได้พักผ่อน ลมพัดประตู เฮาก็บ่ได้พักผ่อนแบบว่าบ่ได้พักผ่อนเพียงพอนะจ้ะพี่น้อง ยามมื้อคืนเฮ็ดงานบัดนี้ ตื่นมายามเว็นเรียนจ้ะพี่น้องจ๋า เรียนแล้วก็อบรมแหน่ เข้ากิจกรรมแหน่ อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยแบบน้องทันเลยว่ามันสิเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบเฮ็ดให้ร่างกายของเฮาน่ะบ่คือหมู่ เพราะว่าแบบเฮาน่ะเฮ็ดแบบเทิงเวียกยามคืนเนาะจ้ะเนาะ แบบนั่งอยู่หน้าจอคอมจั่งซี้จ้ะพี่น้อง นั่งแต่เช้าเท่าค่ำลางเทื่อก็ได้ บัดทีนี้ก็เลยมาอัปเดตอาการให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็โอเค ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ปกติ แต่ว่าก็ต้องท่าเบิ่งเข็ม2ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าเข็มแรกก็น้องทันก็ปวดอยู่3มื้อ ปวดตนปวดโต ปวดแขนปวดหัว คิงร้อน เป็นอาการของฉีดวัคซีนมาจ้ะ เพิ่นว่าปกติ แต่ดีตรงที่ว่าน้องทันบ่เป็นผื่นนำกระตนกระโต นำแขนนำขาเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับวัคซีนเข็มแรกของซีโนแวค บัดทีนี้ก็สิไปท่าเบิ่งเข็มที่2ของแอตตา <laughs> ก็นัดฉีดอีกเทื่อหนึ่งก็วันที่3จ้ะพี่น้องจ้ะ น้องทันคาดว่าสิน่าได้ไปฉีดอยู่อุดร เพราะว่าสิกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วงานในสิ้นเดือนแล้วก็สิกลับบ้านจ้ะ เตรียมของย้ายหอ สิย้ายไปอีกเดือนหนึ่งเด้อจ้ะสิไปอยู่หม้องเก่าอีกเดือนหนึ่งไปลงโรงเรียนไปสอนอีกเดือนหนึ่ง แล้วก็ค่อยจะได้กลับมาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเทอมเนี่ยเทอมหนึ่งเนี่ยก็จะจบแล้วเหลืออีกประมาณฮอดสิ้นเดือนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ก็เลยสิมาแจ้งข่าวกับพี่กับน้องว่าแบบอัปเดตอาการหลังฉีดวัคซีนเพราะว่าแบบบ่ได้มาตั้งกล้องเลยเนาะจ้ะเนาะบ่ว่างจ้ะพี่น้องจ๋าเทิงงานหลายเทิงร่างกายบ่อันนี้แน่ ก็ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะที่เป็นห่วงขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ๊ะเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมให้ขอบคุณทุกการติดตาม ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องท่านได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ